สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ชายกะเหรี่ยงบนเขานะครับ วันนี้นะครับพี่เป้ผมก็เข้ามาในยำป่านะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับนายพรานนะครับ ก็เลย วันนี้พวกผมสองคนนะภารกิจก็ของผมก็คือผมจะมาทำที่พักใหม่นะครับพี่เป้นะอยู่ผมบอกยกเข้าเลยพี่เป้ดูเนี่ย นะ ดูในป่านะครับอยู่บนเขามากับสองคนนะมา นายพรานใหญ่นะครับ วันนี้ก็ เราจะมาทำที่พักใหม่ไม่รู้ว่าจะทำบนต้นไม้หรือว่าจะทำบนพื้นนะครับ เราติดตามชมนะครับพี่ FC ที่ เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ว้าย อายุเบื่อบ้าหรอกอ่ะ ฮะ คนเดียว ตัวอะไรก็ไม่รู้พี่โอ้โหเยอะมากเนี่ยผมสั้นอ่ะเสร็จแล้วเสร็จที่เรียบร้อยเลยพี่ๆนะก็เหลือแต่ว่าผังฟ้านะ ก็จะมี คุณลุงมาช่วยผมก็พระใหญ่มาช่วยผมนะ ก็พอดีผมไม่ไหวไงตามไม้ใหญ่ผมเจ็บมืออยู่ครับก็เนี่ยไอ้ช่วงนี้ผมก็ทำเองนะครับตาลุงก็จะไป ทำสับต่อให้ผมนะต่อเนี่ย ครับอันนี้มันช้ามากนะช้าสดๆเลย ครับก็เหลือแต่ บุมพื้นผ่าฝ้าแล้วก็บุมก็อยู่ได้แล้วนะครับก็มีสองสเต็ปครับนี่บันไดขึ้นนะแล้วก็ผมจะทำที่นั่งตรงนี้นะพี่นะ ก็แต่วันเนี้ยคงไม่เสร็จแล้วครับ แล้วก็เหลือไฟตรงนู้นผมจะทำ ที่ทำกับข้าวนะเพราะเตานะผมจะเก็บไว้ฝั่งด้านนู้นนะด้านล่างฝั่งนู้นนะครับ ก็วันนี้ก็ จะได้ประมาณนี้ก็เหลือแต่รอให้ ผมกับตาลุงทางผ่าฝ้าเสร็จก่อนนะเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่ๆได้ดูอีกรอบหนึ่ง แมวหุ่นก็เยอะ ครับวันนี้ผมก็ต้องขอกลับก่อนนะครับพี่ๆนะเพราะมันไม่ไหวแล้ว เพราะแมง อะไรแมงหวีแล้วผมก็เรียกไม่ถูกดูมันกวนมากเลยโอ้โห มันกวนลูกตามองไม่เห็นนะครับก็วันนี้ผมก็ทำได้ประมาณนี้นะพี่นะ ถามว่าแต่อย่างก็เหมือนมันน่าจะได้ละ 80% นะพี่ๆนะ ผมสร้างหลังคาก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็ปูพื้นก็เสร็จแล้วนะครับก็เหลือแต่เตาครับเตาเนี่ยทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นะครับก็เหลือแต่บันไดเนี่ยผมทำแค่ช่วงเขารอให้ผมมาก่อนแล้วผมจะมาทำบันไดใหม่นะครับพี่นะ วันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อน นะครับก็พี่ๆ FC ที่ อยู่ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ เราเจอกัน EP หน้านะพี่ๆนะ ที่วิดีโอนี้เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้แมงวี่เยอะมาก นี่นะครับพี่ฝนตกแล้วผมก็เราเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะโดนฝนเดี๋ยวจะไม่สบายนะเอานะครับ พอดีลูกพี่ใหญ่ผมก็ เลยหิวข้าวเลยนะครับ นี่ครับพี่ผมก็ต้องกลับแล้วนะครับฝนตกหนักมากเลยพี่พอดีผม มาได้เช้าเลย ก็ตอนที่ผมมาเนี่ยฝนยังไม่ตกนะมาแล้ววันทันเนี่ยฝนตกกลับก่อนนะครับโอ้โหมาหนักมาก ถูกเปียกหมดแล้วนะครับ กลับก็เจอกับ EP หน้านะครับ